อีกครั้งนะคะกับ CBRE Webinar episode ที่ 4 ค่ะ ดิฉันจริญญายังประภากร ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดโครงการที่พักอาศัย ในวันนี้จะนำท่านผู้ชมนะคะมารู้จักกับที่พักอาศัยในรูปแบบใหม่ ซึ่งคาดว่าจะเป็น New Development Trend ที่กำลังมาแรงมากๆนะคะในปัจจุบัน นั่นก็คือ Senior Living นั่นเองค่ะ ด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์นะคะ แล้วก็ด้วยไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่รักสุขภาพมากขึ้นนะคะ ผนวกกับแนวโน้มของประชากรโลกนะคะที่มีอัตราการเกิดแล้วก็การเสียชีวิตที่ลดลงนะคะทำให้หลาย ๆ ท่านทราบอยู่แล้วว่าเรากำลังเข้าสู่ Aging Society หรือสังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มรูปแบบนะคะ ซึ่งสำหรับในประเทศไทยเองนั้นนะคะ เราก็คาดว่าจะมีประชากรผู้สูงวัย หรือผู้ที่มีอายุถึง 60 ปี เป็นจำนวน 13 ล้านคนในปี 2565 นะคะ ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่า 1 ใน 5 ของประชากรคนไทยนะคะ จะเป็นผู้สูงวัยในอีกเพียงแค่ 2 ปีข้างหน้าค่ะ ซึ่งก็แน่นอนนะคะว่าหลากหลายธุรกิจ รวมไปถึงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นั้น จะต้องมีการปรับตัวนะคะ เพื่อที่จะรองรับกับ demand ของตลาดที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เพื่อจะมารองรับกับสังคมผู้สูงวัย และในวันนี้นะคะ เราก็เริ่มที่จะได้เห็นโครงการ Senior Living นะคะ ที่พัฒนาขึ้นมาในประเทศไทยกันบ้างแล้วนะคะ ในฐานะที่ CBRE นั้นนะคะ มีประสบการณ์ในการให้คำปรึกษาแก่ผู้พัฒนาโครงการมาอย่างยาวนานนะคะ เราก็เชื่อมั่นว่า Senior Living นั้นจะเป็นเทรนด์ที่น่าจับตามอง แล้วก็มีโอกาสการเติบโตที่สูงมากๆเลยทีเดียวค่ะ ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณอลิวัสสาพัฒนาถาบุตร กรรมการผู้จัดการบริษัท CBRE ประเทศไทยนะคะ หรือว่าพี่เอื้อง ก็จะมาพูดคุยกับเราในประเด็นนี้นะคะ รวมถึงคุณวีรวรรณสุวรรณชาติ หรือคุณโจค่ะ Vice President The Aspen Tree The Forestias ก็จะมาเล่าให้เราฟังถึงการ develop โครงการ Senior Living ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอื้อง สวัสดีค่ะคุณโจ ค่ะ คำถามแรกขอที่พี่เอื้องก่อนเลยนะคะว่าตอนนี้มีหลาย ๆ ท่านสงสัยแล้วก็สอบถามกันเข้ามามากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ Senior Living ที่เป็น New Development Trend นะคะว่ามีความเหมือนหรือว่าแตกต่างจากคอนโดทั่วไปยังไง หรือว่าต่างจากบ้านพักคนชราในอดีตยังไง เพราะว่าหลาย ๆ ท่านก็concern ว่าเอ๊ะจะให้คุณพ่อคุณแม่ไปพักอาศัยเนี่ยจะมีความพร้อมแค่ไหน ซึ่งอยากจะให้พี่เอื้องมาเล่าให้ฟังว่าตรงนี้จะมาตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตได้ยังไงคะ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะพี่อยากจะพูดถึงตลาดภาพรวมของอสังหาริมทรัพย์วันนี้ก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็รู้ว่าตลาดมัน slow down มากนะคะ Developer เองก็อยากจะหา Development อะไรใหม่ๆ มา diversify port นะคะ ซึ่ง Senior Living เนี่ยก็คิดว่าเป็นตลาดหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ถ้านับประชากรสูงอายุของประเทศเราตอนนี้นะคะจากประชากรทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 16% ซึ่งตรงนี้ต้องถือว่าเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเริ่มจะเต็มรูปแบบแล้วอีกไม่กี่ปีก็ถึง 20% แน่นอนนะคะ ตลาดตรงนี้เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ยังไม่ค่อยแพร่หลายเท่าที่ควรจะเป็นนะคะ อย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็เพราะว่าไม่แน่ใจว่า จะทำตลาดตรงนี้ยังไงดี วัฒนธรรมไทย สิ่งที่มีในต่างประเทศมันจะมาเข้ากับตรงนี้ไหมนะคะ วันนี้เนี่ย ทั้งทางฝั่ง developer เองและทางผู้ซื้อเองจะมีคำถามอยู่ในใจในเรื่องพวกนี้เยอะแยะ พี่ก็เลยจะคิดว่าวันนี้เราจะมาคุยถึงสรุปว่า Senior Living ตรงนี้มันต่างจากคอนโดมิเนียมหรือ Service Apartment หรืออะไร อย่างไรบ้างนะคะ คืออันแรกเลยเนี่ยก็อยากจะแบ่งกลุ่มผู้สูงอายุออกเป็น 2 กลุ่มก่อนว่ากลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มผู้สูงอายุที่ยังมีสุขภาพแข็งแรง สามารถดูแลตัวเองได้นะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า independent living หรือ active living นะคะในภาษาอังกฤษ อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ต้องการผู้ช่วยดูแล ก็คือเริ่มที่จะมีการเจ็บป่วยบางอย่าง เช่นอาจจะต้องนั่งรถเข็น หรืออาจจะอาบน้ำช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ กลุ่มนี้เนี่ยภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า assisted living นะคะ ซึ่งเรากำลังจะมองถึง development ที่มาเซิร์ฟ2กลุ่มนี้นะคะ ความแตกต่างที่มีระหว่างคอนโดมิเนียมทั่วๆไปนะคะกับ 2 กลุ่มนี้เนี่ยที่พี่มองหลักๆเลยเนี่ยที่จะต้องมีเนี่ยคือ 4 เรื่องด้วยกัน อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือการควบคุมอายุ คือจำกัดอายุของผู้อยู่อาศัย ก็คือส่วนมากก็น่าจะเป็น 55 ปีขึ้นไป หรืออย่างบางที่นี่อาจจะเริ่มตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปก็ได้นะคะ เพราะว่าการจำกัดตัวนี้มันจะทำให้กลุ่มที่มาอยู่ร่วมกันเนี่ย คือมีการใช้ชีวิตในรูปแบบที่ใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเซิร์ฟกลุ่มได้ชัดเจนขึ้นนะคะ เรื่องที่2เนี่ยก็คือเรื่องของตัวดีไซน์นะคะดีไซน์เนี่ยก็จะต้องทำตาม กฎของ Universal Design นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางเดินที่จะต้องมี 90 เซนนะหรือว่าพื้นราบ หรือว่าที่เกาะเวลาเข้าห้องน้ำหรือมีปุ่มฉุกเฉินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีกฎหมายระบุตัวนี้เอาไว้อยู่แล้วนะคะ เรื่องที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่จะมาดูแล ซึ่งจะต้องมีคุณสมบัติที่ชัดเจนว่ามีความรู้ในเรื่องของการรักษาพยาบาล การดูแลผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็เรื่องที่ 4 ก็คือเรื่องของ activity หรือกิจกรรมที่จะจัดขึ้นก็จะต้องมีนะคะ อันนี้ก็เป็น 4 ข้อหลักๆที่แตกต่างจากคอนโดมิเนียมทั่วๆไป ทีนี้พอมาดูว่าหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของ เทอมการอยู่อาศัยว่าจะอยู่เป็นระยะสั้นหรือระยะยาว และจะจ่ายเงินยังไงนะคะ อันแรกเลยรูปแบบแรกก็คือรูปแบบของที่เราเรียกว่า day care อย่างถ้าสมมติจิ๊บเนี่ยอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว คุณพ่อคุณแม่เนี่ย อยู่ลำพังแล้วจิ๊บจะต้องออกมาทำงานเนี่ย day care ก็หมายถึงว่าเราก็ส่งคุณพ่อคุณแม่ไปอยู่ที่ day care ในระหว่างวัน แล้วตอนเย็นเราไปรับกลับอย่างนี้นะคะ แบบที่2เนี่ย ก็จะเป็น กลุ่มของ nursing home นะ nursing home นี่ก็คือกลุ่ม ที่เช่าเป็นลักษณะของรายเดือน นะคะอย่างอยู่อาจจะเป็น 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี แล้วก็จ่ายเป็นลักษณะของค่าเช่า ก็จะเหมาะกับกลุ่มคนที่อาจจะไปผ่าตัด นะแล้วจะต้องคือเข้าอยู่ นะในการดูแลของการรักษาพยาบาลชั่วคราว นะก็จะเป็นพวก nursing home ทีนี้แบบที่ 3 ที่4เนี่ยก็จะเป็นแบบที่เรากำลังพูดถึงตัว development อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอย่างแรกคือการเช่าระยะยาว คือเราเสียเงิน 1 ครั้ง แต่เราสามารถอยู่ได้ตลอดชีวิตนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยข้อดีก็คือว่าบางครั้งถ้าเราซื้อเป็นลักษณะของ freehold ไปเลยเนี่ย เกิดเราอยู่ไปสัก 10 ปีแล้วเรารู้สึกว่า มันไม่ใช่แล้ว หรือเกิดเราเสียชีวิตไปอย่างเงี้ย อันเนี้ยถ้าเป็น leasehold เนี่ยเขาจะมีการคืนเงินตามระยะเวลา นะ แต่อย่างน้อยความสบายใจคือถึงจะเป็น leasehold ที่เราจ่ายเงินเท่านี้เราอยู่ได้ตลอดชีวิต นะจนเสียชีวิตเลย กับแบบที่ 4 ที่ขายเป็นลักษณะของ freehold condominium นะคะ แบบนี้เนี่ยก็คือซื้อขาดแต่แบบนี้มันจะมีเรื่องของคำถามที่เกี่ยวกับว่ามีตลาด resale ไหม เพราะว่าลงเงินเป็นก้อนใหญ่ไปแล้ว ซึ่งตรงนี้ถ้าซื้อเป็น freehold ส่วนใหญ่ราคามันก็จะสูงกว่าพวก leasehold อยู่แล้ว มันก็เป็นการที่ คนที่ซื้อในรูปแบบนี้เขาก็อาจจะชอบในการที่เขาจะส่งต่อที่ลูกหลานได้ แต่ข้อเสียก็คือมันอาจจะกำหนดในเรื่องของอายุของคนอยู่อาศัยไม่ได้ คืออันนี้มันจะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันอยู่ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่ามีความแตกต่างจากคอนเซปต์ของการ develop condominium โดยทั่วไปอย่างสิ้นเชิงนะคะ เป็นสิ่งที่ developer ก็จะต้องมาศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจกันใหม่ ทีนี้ถ้าวันนี้มี developer ที่อยากจะทำโครงการ senior living ค่ะ พี่เอื้องจะมีคำแนะนำอะไรบ้าง มีอะไรที่ควรจะต้องพิจารณา เพื่อจะมาตอบโจทย์กับสังคมไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ
ก็ในเรื่องนี้เนี่ยนะคะทาง CB เราเองเนี่ยก็มีการทำ survey นะคะทำ Focus Group แล้วก็วิเคราะห์จาก Enquiry ที่เข้ามาว่าเขามี Pain Point อะไรบ้างนะคะแล้วก็พอรวบรวมออกมาดูจริงๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นการ development ที่ไม่ง่ายเลย นั่นคือทำไมถึงไม่ค่อยมีเกิดขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้อย่างที่บอกอะตลาดอย่างอื่นมัน slow นะ developer ก็เริ่มเข้ามาแล้วว่าอยากจะทำนะคะเราก็คิดว่าเราก็น่าจะเริ่มต้นแบ่ง ก่อนว่าเราจะโฟกัสที่กลุ่มไหน พี่เริ่มจากกว้างที่สุดก่อนเลย คือพี่จะแบ่งต่างชาติหรือไทยก่อน เพราะวัฒนธรรมของต่างชาติกับไทยในการอยู่ร่วมกันก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นถ้า developer ที่อยากจะโฟกัสกลุ่มต่างชาติเนี่ยก็โฟกัสตามโมเดลของ Senior Living ที่มีในต่างประเทศได้เลยนะคะเพราะว่าความคุ้นเคยหรือความเข้าใจในคอนเซปต์แบบนั้นเนี่ยสำหรับชาวต่างชาติส่วนใหญ่มีอยู่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ nursing home หรือจะเป็น retirement village ก็ได้เลย ส่วนใหญ่ต่างชาติที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอยู่ตามจังหวัดต่างจังหวัดเป็นหลัก เพราะว่าจะออกแนวเป็นเหมือนคล้ายๆ resort home village นะคะ ก็อาจจะมีกลุ่มสแกนดิเนเวียอยู่หัวหินอะไรเนี่ย ตรงเนี้ยพี่เข้าใจว่าในตลาดก็มีการ develop อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ถ้ามาโฟกัสกลุ่มคนไทยเนี่ย คนไทยเองเนี่ยต้องแบ่ง segment ก่อนว่าคุณจะโฟกัสตลาดบนตลาดกลางตลาดล่าง จริงๆแล้วตลาดล่างสุดเนี่ยมี demand เยอะที่สุดเลยนะ แต่ว่า developer ทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะมองว่ากลุ่มตลาดล่างเนี่ยส่วนใหญ่จะอิงไปกับเรื่องของโรงพยาบาล แล้วก็ที่มีอยู่ก็จะมีอย่างที่สว่างคณิเวศเป็นโมเดลหลักนะคะซึ่งอันนั้นเนี่ยเขาจะจับตลาดกลุ่มค่อนข้างจะเป็น ตลาดล่างไปเลยนะคะ ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงตลาดบนเนี่ย เราแยก segment ให้ชัดเจน เราต้องเข้าใจกลุ่มลูกค้าให้ดีว่า ถ้าเป็นกลุ่มคนที่อายุประมาณ 50 กว่า หรือ 60 กว่า สิ่งหนึ่งที่เขาจะพูดเสมอเลยก็คือว่าเขาบอกว่าเขายังอยากใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่พอแก่แล้วเนี่ยให้เขาออกไปอยู่ไกลเกินไป เขายังอยากใช้ Facility ในเมือง อยากจะมีชีวิตหลัง retirement ที่เหมือนเดิม อันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นตลาดที่อยู่ในเมือง หรืออยู่ในอาจจะเป็นชานเมืองที่มี Facility Neighborhood ที่เขาจะไปไหนมาไหนข้างนอกได้ไม่ใช่อยู่แต่ข้างใน village ของเขานะคะ ตัวนี้ developer จะต้องศึกษากลุ่มตรงนี้ให้ดี เพราะว่าถ้าผิดแล้วทำออกมาผิด location ผิดกลุ่มเนี่ยบางทีอาจจะหา segment ไม่เจอแล้วขายไม่ได้เลยก็ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ย เราก็คิดว่ามีความสำคัญอย่างมาก ทีนี้ถ้าจะมาโฟกัสตลาดบน ตลาดบนเนี่ย เราก็ทำมาเยอะ เราก็รู้ว่า requirement ของตลาดบนเนี่ย ค่อนข้างจะจุกจิก แล้วถ้าจะตอบโจทย์เนี่ยต้องตอบให้ครบเลย พี่ก็คิดว่าถ้าเป็น development ที่ เราจะโฟกัสกลุ่มนี้เนี่ย สมมติว่าคนที่เขาอายุ 50 กว่าเนี่ยเขาจะคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดเขาอยู่แล้วเขาตอนนี้เขายังไม่ต้องการ assist living แต่พอเขาอยู่ต่อไปแล้วเขาต้องการตรงนี้เนี่ยแล้วเขาต้องมาย้ายเหรอ เพราะฉะนั้นถ้าโฟกัสตลาดบนพี่ว่าจะต้องสามารถที่จะเซิร์ฟได้ทั้งตอนแรกที่ยังแข็งแรงอยู่ และต้องมีเซิร์ฟในส่วนของ assist living ด้วย คือเรียกว่าบางคนบอกเลยว่าถ้ามีโรงพยาบาลอยู่ด้วยตรงนั้นได้เลยเนี่ยยิ่งดี นะ ซึ่งตรงนี้ตลาดบนหมายถึงการลงทุนที่เยอะกว่า และจะต้องทำในรูปแบบที่มีความน่าเชื่อถือในส่วนของการรักษาพยาบาล นะเท่าที่ดูเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะโฟกัสใน2เรื่องนี้เขาจะห่วงเรื่องการดูแลมากที่สุด ตอนนี้สิ่งหนึ่งเลยที่ Developer ส่วนใหญ่ไม่มีเนี่ยก็คือตัวนี้ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องหา partner หรือไปร่วมกับโรงพยาบาล หรือองค์กรใดๆก็ตามที่สามารถจะผลิตบุคลากรตรงนี้ออกมาได้อย่างมีคุณภาพ ความเชื่อถือเรื่องตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะถ้า Developer จะทำตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำที่มีประโยชน์มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ development ที่เป็นfuture trend ตัวนี้เนี่ยในอนาคตก็จะต้องมาตอบโจทย์สังคมผู้สูงวัยนะคะในประเทศไทย เดี๋ยวขออนุญาตมาฟังทางคุณโจบ้างนะคะ เพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพของโครงการ Senior Living นะคะ เพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น อยากจะให้คุณโจช่วยเล่าในเรื่องของคอนเซปต์ไอเดียที่มานะคะทำไมถึงคิดทำโครงการ
ค่ะ
The Aspen Tree ขึ้นมา แล้วก็จุดเด่นของโครงการค่ะ
ค่ะยินดีค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่าทาง MQDC เองเนี่ยมีการ study เกี่ยวกับเรื่องของคือต้องการที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องของตัว Senior Living เนี่ยมาตลอดร่วม 10 ปีแล้วนะคะแล้วก็เราเองก็ได้มีการศึกษามาทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาหรือว่าในเอเชียเนี่ยก็จริงอย่างที่พี่เอื้องพูดว่าจริงๆในโลกนี้เนี่ยมีคนที่ทำ Senior Living มาเป็น100ปีแล้วเนี่ยค่อนข้างเยอะมากแล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยคือเขาจะเน้นเป็นในลักษณะที่ว่ากลุ่ม Active ก็คือพึ่งพาตนเองได้แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มที่พึ่งพาตนเองไม่ได้ เราได้มีการ study ทุกอย่างมาเนี่ยแล้วเราก็ มามองว่าอะไรเป็น pain point แล้วเราก็จับ pain point เหล่านี้เอามาแบบพยายามพัฒนาโครงการที่คิดว่าจะตอบโจทย์คนไทยเพราะว่าด้วย culture ของคนไทยเนี่ยคนไทยเป็นคนที่รักครอบครัวมาก จริงๆเนี่ยลูกๆก็อยากดูแลคุณพ่อคุณแม่เพราะคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยก็อยากอยู่กับลูกๆนะคะทีนี้เนี่ยเรามองว่าถ้าเราไป copy โมเดลของต่างประเทศแล้วเอาตัวเนี้ยมา apply กับทางเมืองไทยเลยเนี่ยเรามองว่าเราจะไปเปลี่ยน culture ของคนไทยซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่เราเนี่ยคิดว่าเราคงไม่ได้เน้นในการที่จะทำในเรื่องของ retirement home แล้วไปบอกว่า คนอายุ 50 แล้วมาอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเราเนี่ยมองว่าคือด้วยความที่ตอนนี้ The Aspen Tree เนี่ยเราโครงการแรกของเราเนี่ยอยู่ที่ The Forestias พอ The Forestias เนี่ยเป็นภาพรวมของ Intergeneration ก็จะมีในกลุ่มที่เป็นครอบครัวเล็กเป็นกลุ่มวัยรุ่นหรือเป็นกลุ่มที่เป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยทีนี้เรามองว่ากลุ่มไหนที่เราคิดว่าณวันนี้เนี่ย เขามีความต้องการในเรื่องของที่อยู่อาศัยที่ดีการดูแลที่ดีแบบยั่งยืนเนี่ยเราก็มองว่าณปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่าคนไทยเนี่ยมีแต่งงานไม่มีลูกเยอะมากนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มคนโสดก็ค่อนข้างเยอะมากหรือแม้กระทั่งที่ว่ากลุ่มคนที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศมาจนมีความคุ้นชินกับการที่ว่าสามารถอยู่ด้วยตนเองได้แล้วก็ในขณะที่ลูกๆก็ยังทำงานอยู่ต่างประเทศเนี่ยเรามองว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่ม target ที่เราอยากจะ มาอยู่อาศัยที่ทาง The Aspen Tree นะคะ แล้วก็โครงการของเราเนี่ยเราทำโครงการในลักษณะรูปแบบที่เป็นการดูแลตลอดชีวิต หรือเรียกว่า lifetime care เพราะว่าเราได้มีการนำสิ่งที่เป็น pain point เนี่ยแหละที่ว่าถ้าวันนี้ถ้าเขามาอยู่ในโครงการของเรา แล้วเขาอยู่แบบ active วันหนึ่งที่เขาไม่ active แล้วเนี่ยเราก็คงไม่มีความสุขที่เราจะเห็นลูกบ้านของเราเนี่ยต้องถูกย้ายจากสภาพแวดล้อมที่เขาคุ้นชินมาตลอด 10 ปี เพื่อนที่เขาคุ้นชิน caregiver ที่เขาคุ้นชิน คุณหมอ พยาบาลที่เขาคุ้นชิน หรือสภาพแวดล้อมในป่าของ The Forestias เนี่ยเราก็เลยคิดทำโครงการ 23 ไร่ที่อยู่ในภายในที่ดินกว่า 300 ไร่เนี่ยให้เป็นโครงการที่แบบเป็น holistic lifetime care คือเขาอยู่ได้ตลอดชีวิตที่นี่มันคือบ้านของเขา วันนี้เขา active เขามาอยู่กับเรา วันหนึ่งที่เขาโอเคแบบมันก็อาจจะมีโอกาสในการที่จะ develop เป็นแบบในเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของ memory loss หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องของไม่สามารถดูแลตนเองได้แล้วเนี่ยเราก็จะมีตึกที่เรียกว่า Health and Brain Center ที่ตึกนี้จะมีคุณหมอ มี caregiver standby ตลอด 24 ชั่วโมงเนี่ยเขาก็สามารถที่จะยังใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ได้ แล้วก็ยังนอนแล้วก็ยังสามารถมองเห็นป่าที่สวยงามของ The Forestias เขายังสามารถมีคุณหมอพยาบาลที่จำชื่อเขาได้ จงมองว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่มันเป็นโครงการที่น่าจะตอบโจทย์จริงๆนะคะเราแก้ปัญหาเรื่องของ pain point แล้วก็จะเห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยเราจะเริ่มเห็นข่าวกับการที่ว่า no pay no stay คือวันที่ เขาไม่มีเงินจ่ายแล้วเนี่ยเราก็จะให้เขาออก ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างเยอะมากสำหรับประเทศไทยในอนาคต ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าการทำโครงการแบบ The Aspen Tree เนี่ยต่อให้วันนี้เขาอยู่กับเรา เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพเนี่ยเราก็จะมีกลไกในเรื่องของตัว mechanic ในเรื่องของตัวให้เขาสามารถที่จะมีค่าใช้จ่ายในการที่จะไปรักษาพยาบาลใช่ไหมคะ นอกจากนั้นเนี่ยเขาเกิดโอเค ในอนาคตเกิดมีสภาวะต่างๆ ที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเนี่ย Aspen ก็ไม่ทิ้งเขา ที่นี่ก็จะเป็นที่ที่เรายังสามารถที่จะช่วยเหลือดูแลเขาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราทำโครงการนี้ขึ้นมา นอกจากนั้นเนี่ยเราทำโครงการที่เรามองในเรื่องของ health กับ wellness เข้าไปด้วยนิดนึง คือว่าในเรื่องของ health เนี่ยด้วยความที่ทาง Aspen เองเนี่ยเราจะมี เราพัฒนาความร่วมมือกับทาง Baycrest Global Solution ซึ่งเขามีประสบการณ์มา 103 ปีแล้วนะคะจากประเทศแคนาดาเนี่ยเขาก็นำองค์ความรู้ในเรื่องของการดูแลตลอดชีวิตเนี่ยเข้ามา apply กับ culture ของคนไทย แล้วก็มา blend กับในส่วนของ healthcare ของประเทศไทยเนี่ยเพื่อ ทำกิจกรรม หรือว่าทำตัวที่เป็นรูปแบบของตัว activity ที่สามารถตอบโจทย์คนกลุ่มนี้ได้จริง ๆ ดังนั้นเนี่ยตัวกิจกรรมต่างๆเนี่ยจะเป็นกิจกรรมในลักษณะของ preventive care ก็คือว่าเราจะมองว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้วันนี้เขาอยู่กับเราตอนอายุ 50 เราจะทำยังไงให้เขาแข็งแรงทุกๆวัน เราจะมีโภชนาการอาหารดีๆ ให้เขายังไง เราจะมีกิจกรรมดีๆที่ตอบโจทย์ให้เขายังไงแม้กระทั่งที่ว่าเราคิดว่าอย่างกลุ่มท่านที่อยู่กับเราเนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มท่านผู้บริหารในระดับสูงใช่ไหมคะแล้วก็ในช่วงระหว่างวัยรุ่นอาจจะไม่ได้มีเวลามากในการที่จะได้ทำในสิ่งที่ฝันไว้อย่างเช่นที่ว่าอาจจะมีชอบวาดรูปชอบ เล่นกีตาร์เล่นเปียโนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอเขามาอยู่กับเราเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆที่จะ encourage ให้เขาเนี่ยได้สามารถทำในสิ่งที่เขามีความฝันที่อยากทำในวัยเด็กด้วยนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเราเองก็จะมีในเรื่องของร้านอาหารแล้วก็การอยู่อาศัยใน Aspen เนี่ยเราจะมีเรื่องของ เป็นการให้ อาหารเช้าอะค่ะฟรีตลอดชีพนะคะก็คือว่าเราก็เป็นอาหารเช้าแบบในรูปแบบของแบบโรงแรมนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราจะมีเรื่องของการ cleaning ด้วยเพราะว่าเรามองว่าเราจะทำยังไงให้เขาสามารถอยู่ได้อย่าง free worry แล้วก็ peace of mind ที่สุดค่ะ
ค่ะและในส่วนของคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ในวันนี้ค่ะพี่เอื้องมีอะไรที่อยากจะฝากเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็เป็นข่าวดีนะคะที่ธุรกิจตรงนี้เนี่ยได้รับความสนใจจากภาครัฐโดยการที่ตอนนี้เข้าใจว่ามีการร่างตัวกฎกระทรวงนะคะที่จะบังคับควบคุมนะคะสถานที่อยู่อาศัยหรือสถานพยาบาลที่จะเซิร์ฟกลุ่มผู้สูงอายุออกมาแล้วซึ่งน่าจะมีผลบังคับใช้ในปีหน้า ตัวนี้เนี่ยก็จะครอบคลุมใน3เรื่องหลักๆด้วยกันนะคะก็จะมีในเรื่องของตัวอาคารสถานที่การออกแบบอะไรอย่างที่กล่าวมานะคะแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยความปลอดภัยในที่นี้ก็หมายถึงว่าเขาจะรวมทั้งเรื่องของความปลอดภัยที่มันมีอยู่แล้วตามอาคารควบคุมต่างๆแล้วก็จะเพิ่มส่วนของความปลอดภัยในเชิงของการดูแลผู้สูงอายุเข้าไปด้วยอย่างเช่นเครื่องไม้เครื่องมือในการที่สถานที่เหล่านั้นจะต้องมีอย่างเช่นเครื่องช่วยหายใจเครื่องกระตุกหัวใจหรือดูแลฉุกเฉินอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เรื่องสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ service ที่จะต้องถูกควบคุมเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับผู้บริโภคในเชิงที่ว่าจะได้ไม่ต้องไปตกใจว่าถ้าไปอยู่ตรงนี้แล้วมาตรฐานมันไม่ได้หรืออะไรเข้าใจว่ากฎหมายตัวนี้จะออกมาควบคุมในปีหน้านะคะแล้วก็อยากจะฝากถึง developer ว่าตลาดนี้เนี่ยมันทำยากก็จริงแต่ถ้ามันทำขึ้นมาสำเร็จแล้วเนี่ยก็เชื่อว่ามันมี demand ซึ่งมันจะต่อยอดในการพัฒนาออกไปได้มากมายเลยค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณโจอยากจะฝากอะไรให้กับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่บ้างคะ
ค่ะก็อยากให้ ท่านผู้ฟังอะค่ะมองให้มีความมั่นใจในเรื่องของตัวโครงการที่เป็นลักษณะของตัว Senior Living เพราะว่าเรามองว่าณปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มเห็นdeveloper ที่ให้มีความตั้งใจในการทำโครงการแบบนี้นะคะอย่างของโครงการของ The Aspen Tree เนี่ยเราก็มีความตั้งใจมากๆแล้วเรามองว่าโครงการของเราเนี่ยน่าจะเป็นโครงการหนึ่งที่จะสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของ Pain Point ต่างๆแล้วก็เราก็อยากจะทำให้โครงการของเราเนี่ย คือด้วยความที่เรามีการ study มาค่อนข้างเยอะมากเนี่ยเรามองว่าเรามีองค์ความรู้ที่เราสามารถแบ่งปันนะคะไม่ว่าจะเป็นในภาคของภาคเอกชนหรือภาครัฐ หรือแม้กระทั่งที่ว่าของบุคคลทั่วไป อย่างเช่นที่ว่าณวันนี้เราก็ทราบว่ามีคุณพ่อคุณแม่ หรือว่ามีลูกหลานที่เขามีภาวะของการที่ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในยามที่ค่อนข้างเจ็บ เหมือนกับมีปัญหาเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วย
เจ็บไข้ได้ป่วย
แล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
memory loss เนี่ยค่ะเรามีองค์ความรู้ต่างๆ เหล่านี้ที่เรามองเห็นว่าเราสามารถที่จะแบ่งปันได้ เพราะเรามองว่าอย่างการที่จะดูแลของท่านเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องมีความใส่ใจนะคะเราต้องเข้าใจจริงๆว่าแต่ละท่านเนี่ยมีความต้องการยังไงบ้างนะคะ ซึ่งตรงนี้ Aspen เองเราก็สามารถที่จะแบ่งปันตรงนี้นะคะ แล้วก็ช่วงระหว่างนี้เนี่ยเราก็อยู่ในช่วงของการเตรียมเปิดตัว ซึ่งเราก็จะมีการ launch ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้หรือข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของตัวโครงการนะคะ ตั้งแต่ช่วงนี้ไปแล้วก็จะมีการเปิดตัวประมาณสักช่วงต้นปีหน้านะคะ
ค่ะและท่านที่สนใจก็สามารถติดตามข่าวสารได้นะคะ ค่ะส่วนใน episode ถัดไปนะคะเราจะมาชมโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่มีดีไซน์โดดเด่นมีเอกลักษณ์นะคะแล้วก็มีการนำเอานวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาผนวกกับงานดีไซน์ให้ดูน่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองที่สุดในยุคนี้เลยค่ะค่ะท่านผู้ชมสามารถรับชม CBRE Webinar episode ที่ 5 ได้ในวันเสาร์หน้าเวลาเดิมนะคะผ่านทาง Facebook CBRE Thailand แบบนี้นะคะสำหรับ episode นี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ